โอ้
อืม
มีความสุขเหลือเกินโอ้ยกระโดดอย่างเร็วเลยเห็นไหมใส่คลอรีนพอไหมคะ
พออยู่ ใส่สมเต็มนิดๆใช่ไหม
อืมพอทั้งนั้น
โอ้กระโดดอย่างเร็วเลยตัวยาวไอตัวขาวอ่ะสวยเชียว ดีใจดีใจ โอ้มาแล้วมาแล้วมาสนุกสนุกสนุกอยากจะเล่นกับมันเหมือนกันนะ
อะไร มึงเยี่ยจากเหม็งมากเลยเยี่ยมึงเนี่ยคุณต้องเอาน้ำลากแบบทีเนี้ย
เจ๊ดูดิเดี๋ยวตัวขาวจะมา
ตรงนั้นก็ไม่มีรูแล้วนะ
เออเออแผลเรื่องต้องไปดูที่มันปีนขึ้นนะ
เออตัวนี้มันก็ขึ้นอยู่กระโดดมาถึงนี่เลยเพราะมันได้กลิ่นน้ำ
เดี๋ยวนี้
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย
อะไรไอ้ไปออตรงนู้นตอนไหนวะ
นี่เดี๋ยวมันจะไปขึ้นตรงนู้นแล้วน้ำตก ไปแล้วเจ๊ไปแล้วไปแล้วเรียงคิวกันไปแล้วนู่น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 ว่ายไปแล้วว่ายไปแล้ว นี่ นี่ นี่ตอนนี้เรา สีขาวสีขาวสู้สู้สีขาว
ไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ขึ้นยัง
อืมขึ้นไปแล้ว
โอ้ยกระโดดมาอย่างสูงเลยอย่ากระโดดไปโดนต้นไม้นะลูกแม่มองไม่เห็นนะคะ
อือ แผลใหญ่เลยแผลใหญ่เลย
ตรงนู้นน่ะแถใหญ่เลย
เออไม่รู้ว่าเว้ย
เออไม่รู้แล้วไม่รู้อู้มันขึ้นมาแล้วเจ๊
นี่มันข้ามไปฝั่งนู้นนี่
ข้ามไปแล้ว
ข้ามไปเลยเหรอ
ข้ามแล้วสามสี่ตัวแล้ว
ข้ามไปแล้ว
โอ้เก่งเลย เอ้าเฮ้ยมีปลาอยู่ในนี้ด้วยตัวน้อยๆเดี๋ยวเอาอะไรมาตัก
ก็บอกแล้วมันไหลมา
อืม
ทุกครั้ง มาบอก
น่าจะไปมั่ง
ถ้าทิ้งลงน้ำอ่ะเรียบร้อย
ตรงพื้นน่ะเรียบร้อย
อืม
โอ้ดูดิเขาได้ว่ายไป
ลงพื้นใจลงพื้น
นี่นี่นี่เขามาให้กำลังใจบอกข้ามมาเลยข้ามมาเลย
อืม
นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
นี่แหละพวกอะ
เออเขาเรียกพวกว่าข้ามมาเลยข้ามมาเลย ดูดิดูดิ
แหม
ดูดิ ธรรมชาติจริงๆเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมมันข้ามไปนู่นเลยนะ
เออแผลใหญ่เลย
เออมันจะรีบขึ้นดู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  ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ทวนน้ำเนาะ นู่นนู่นนู่นมา ขึ้นไปแล้วเห็นไหมขึ้นไปแล้ว
โอ้โหพูดพูดเลยโอ้โหตัวใหญ่ตัวเล็กไล่กันบี้กันเต็มเลย
นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหมีความสุข
เดี๋ยวนี้มี มีสีฟ้าด้วยนะ
เขามีสีฟ้า
เขาทำเมื่อวานเนี่ย
โอ้โหมาเรียง เรียงคิวเล่นสวนสนุกกันใหญ่เลย